นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
มีน้องเจนศิลา มีคุณแดงชาแนล มีลุงตุมตาม มีคุณพอลลี่มี
นี่นะคะฝีมือการดีดพิณของนายโพธิชาแนลนะคะ
เอ่ออันนี้ใครเอ่ยมีต้นฮักนะคะต้นฮักแล้วก็ ช่างตั้มนะคะ เฟื่องบุญชูนะคะ
อ่ะ
มาหลายช่องกันนะคะ คุณมานานะคะ แล้วก็กระท่อมชุมชนชาแนลนะคะ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยคนค่ะ
นี่ผมถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวแล้วใครจะถือให้ผมอ่ะ
แมงกาบี้มาแล้วมีคน
มวนมวนมวน
เอา
ถามว่าแมงกาบี้จะ
แมงกะบี้นะครับ
ยาวยาวยาว
มาทานอาหารด้วยไหมมาแล้วมาแล้วค่ะ แมงกาบี้กับเอนเดอร์มาแล้วนะคะสองช่องอยู่แล้วค่ะ
นักดนตรีก็ยิ้มหน่อย
นี่นี่เจ้าคุณเจ้าคุณ
<laughs> เออให้มีความสุขแน่เวลาเล่นดนตรี
เจ้าคุณเจ้าคุณ มาถือให้ก่อนได้ไหม
พี่ติ๋วว่าพี่เปียกมากกกอกตั้งแต่วันไหนคะ
ถือให้ก่อนได้ไหม ถือถ่ายถ่ายอย่างเงี้ย
มาตั้งแต่เอ่อได้สามคืนนี้ค่ะพี่ติ๋วแม่จะ
ขอบคุณครับ
นะคะ
กลับพรุ่งนี้แล้วค่ะมาได้แวบค่ะแวบมาได้ก็แวบมาเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูหมูแป๊บดูหมู
<laughs> มันได้แค่แวบๆค่ะพี่ติ๋ว
เป็นบรรยากาศนะคะมีเสียงดนตรีนะคะเขาคลอนะคะในการ
ยังไม่มีช่วงจังหวะที่จะมาได้หลายวันค่ะ ถ้าไม่แวบมาแบบนี้ก็ไม่ได้มาค่ะ
ตอนนี้นะคะป่ายางแตกแล้วนะคะ
อ่าน้องตูมตามเข้ามา เป็นไงบ้างคะพี่แอดทางบ้านเรียบร้อยดีหรือยังอ๋อถามข่าวคราวกันเนาะ ค่ะป้าเปียกค่ะอยากได้ยินเสียงเพลงค่ะ
เอานักร้องนักร้อง
มาไม่ทันค่ะอ๋อ
ขอบคุณ
ร้องนำนะคะ
เสียงเพลงคุณมานาเนาะ
เข้าไปพี่มานาไปร้อง
เดี๋ยว เอ่อยังไม่ทานอาหารกันค่ะเอ่อคุณแอดอาจจะถ้าทานอาหารเสร็จแล้วน่าจะมีเสียงเพลงเยอะอยู่นะคะตอนนี้น่าจะเป็นการโชว์วงรอทานอาหารนะคะ
ป้าป้าจ๋า
ค่ะ
เดี๋ยวขอขอขอช่วยนะถือให้หน่อยดิครับ เดี๋ยวผมไปดูหมูก่อนดูหมูก่อน
จ้ะจ้ะ
เก่งนะคะเก่งนะคะ อันนี้จังหวะ จังหวะอะไร
คุณจินดาว่าพ่ออาหลงรายงานตัวรายงานตัว
คุณยุวนา
<laughs> คุณอัธายุ
ไม่ได้เล่นนานนะครับ
แจ้ง
ตามนิ้ว
พ่ออาหลงก็ไม่ได้ยินละค่ะตอนนี้ <laughs> กำลังกำลังเล่นพินเพลินค่ะ คุณอัธายุสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณพิรมัยว่าแกมาเมื่อวานนี้ค่ะคุณนิก้า อ๋อค่ะเมื่อวาน มาตั้งแต่วันมะรืนค่ะคุณพิรมัยเพราะว่าเมื่อวานคืนที่สอง วันนี้เป็นคืนที่สามค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้คงต้องกลับค่ะ คุณนวลก็ทักทายซึ่งกันและกันคุณเพชรเจ้าน้องแอดคุณปอยากซิม ฝีมือแม่ครัวจังน่ารักทุกคนเลยค่ะโอ้ใช่ แม่ครัวน่ารักมากพ่อครัวก็มีน่ารักมากนะคะ ค่ะ
นะครับพี่มานา
ส่งหัวใจสองดวงขอบคุณค่ะ
มีมี เอฟ ซี ถามว่าแมงกะบี้จะมาทานอาหารด้วยไหมนะ มี เอฟ ซี ถามถึงว่าแมงกะบี้จะมาทานอาหารด้วยไหมอะค่ะ
มาแล้วนะคะ
มาถึงนี่ขนาดนี้แล้ว
ขึ้น แค่
ฮะ
ขึ้นเลยค่ะ
เดี๋ยวใจเย็น
อ่ะอันอันนี้กล้องของเอ่อต้นฮักเนาะแต่ให้ดูก็ได้นี่ไงต้นฮักมาแล้วเออแมงกะบี้มาแล้วนะคะ
ไปนั่งไหนหอ จะนั่งเหรอ ใจเย็นใจเย็น
ตรงมานะก็ใช้ตัวนี้สิ ใช้เสียบใส่ตัวนี้แล้วก็มัดไว้เลย มันจะได้ถือคล่องๆไง
ดูหน้าตาจริงจังมาก
ใช่ไหม
เอ่อในโพนะคะหน้าตาจริงจังมากนะคะ
มาแล้วมาแล้วค่ะ แมงกะบี้มาแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
กลัวจำขวบไม่ได้บอโน ยิ้มแน่ยิ้มแน่
ท่านบ่ยิ้มบ่ได้มันยิ้มมันสิลงเนื้อ
ได้
ตั้งตั้งใจ
จ้า
ขอบคุณนะครับ
พอดีป้าก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหาคนนั้นคนนี้
สมองกับมือยังไม่ประสานกัน ถ้ายิ้มเดี๋ยวกลัวจะลืมเนื้อ
อ่าย้อนใส่ย้อนใส่
คุณศรีนวลเอเจน <laughs> ให้ในภูดันให้
ย้อนบ่ได้ มันบ่มีแอล
ไลฟ์สด
<laughs> ผมมีแอวในแอวคนไร้กันเนาะ <laughs> เอาหยอกหยอก
เขาเฉพาะคลิปนะคะในนะคะเขาไม่ค่อยขึ้นไลฟ์นะคะ
กดติดตามกระท่อมชมจันทร์ค่ะทุกท่านขอฝากด้วยนะคะ กดติดตามกระท่อมชมจันทร์ด้วย พี่จิ๋วบอกว่าคิดถึงเช่นกันค่ะ ดีใจค่ะพี่จิ๋วที่คิดถึงกัน เราคงมีโอกาสได้มาด้วยกันอีกเนาะพี่จิ๋วเนาะนัดกันดีๆนะคะ อ่าคุณแอดน้องนวลสวัสดีค่ะหนูจะมีความสุขค่ะน้องนวลยังไม่เข้างานเข้า
แม่นี่น่ะ
มันปวดมือ
ยังเข้างานโอ้ขอบคุณมากๆ
ฮ่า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 
ยอดนะคะ
นะคะคุณแอด
อ่าอ่าโอเคเนาะโว้สุดยอด
น่ารักจังค่ะคุณคุณไผ่ค่ะคุณคุณนวลคุณแอด
นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับ
เขาไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนานแล้วมันปวด
จ้าสวัสดีทุกท่านนะคะ
มันปวดมือมากเลย
แมงทับพลูอยู่นี่มวนมวนมวนจ้า
ก็ประมาณนี้นะเอฟ ซี หามองลงมาได้
หามองลงได้
ครับผมขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
อ๋อ
ค่ะ
คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ขาดนางรำ
เออมือ